กรา
สวัสดีครับอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนนะครับพาพี่พาน้องครับมาอยู่ที่วัดเหมืองนานะครับ
บ กรา บ
ตอนนี้
พ่อ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
แม่
มาชมบรรยากาศ
ได้ยื่นดอกไม้
บวชพระนะครับที่วัดเหมืองนานะครับ
เพื่อเป็น สื่อแทนใจว่าแม่ขอให้ขมานะพ่อให้ขมาแก่ลูก
ตอนนี้บรรยากาศในช่วง โกนผมนาคนะครับ
ลูกจะได้ประนมมือแล้วเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส
ตอนนี้มีนาค บรรยากาศโกนผมนาคนะครับ
เอาละคุณพ่อคุณแม่
ตอนนี้ อยู่ที่วัดเหมืองนานะครับ
ได้จับขันนะ ขันน้ำพร้อมด้วยพานลุกขึ้น
ตอนนี้อยู่ในช่วงพิธี
ไปยืนอยู่ด้านหลัง
โกนผมนาคนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่ช่วยเก็บเก้าอี้สีแดงออกให้หน่อยพ่อนาคไปนั่งเก้าอี้ไม้
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ อากาศอยู่ที่วัดเหมืองนาครับ
นะไปนั่งเก้าอี้ไม้ให้เรียบร้อยญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายฟังทางนี้
บรรยากาศนะครับ โกนผมนาคครับผมงานบวชเพราะ
ก่อนที่โยมจะได้ปลงผมนาคขอให้หลวงพ่อท่านพระครูวิบูลย์ธรรมานุกูล
งานบวชพระ แล้วก็ ฉลองอุโบสถใหม่นะครับที่วัดเหมืองนานะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ผู้เป็นเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระสงฆ์ ได้ตั้งจิตอธิษฐานคีบผมให้ลูกชายให้หลานของท่านเสียก่อนเสร็จแล้วโยมค่อยต่อแถวนะค่อยต่อแถวอยู่ด้านหน้า
บรรยากาศนะครับ โกนผมนาคนะครับ
ไม่แทรกนะโยมนะเราจะเอาบุญร่วมกันทั้งหมดเลย
โกนผมนาคนะครับผม
สำหรับพ่อแม่เมื่อท่านหลวงพ่อพระครูวิบูลย์ธรรมานุกูลพร้อมด้วยพระสงฆ์ท่านคีบผมเสร็จแล้วโยมก็ค่อยคีบผมของลูกชายนะของตัวเองนะพ่อกับแม่จากนั้นก็เจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนญาติโยมได้ปรงผมที่ผมหน้าตามลำดับครับวันนี้หลวงพ่อผู้เป็นเจ้าวาดได้คีบผมแล้วนิมนต์พระสงฆ์ได้สวดชยันโตครับ
บรรยากาศนะครับตอนนี้ ที่จะโกนผมนาคนะครับ
โพธิยาโม เลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโย อิชยานสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก
บรรยากาศนะครับโกนผมนาค
สี เส ปทวิโภคะเล อภิเส เก สัพพพุทธา นังอาคาป โต ปโม ทติสุนาคันตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโน
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดเมืองนานะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยม
สุโมโห โต
จังหวัดสุโขทัยนะครับ
จะสุยิทังพระ
บรรยากาศนะครับ
มจา
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ริสุป ทากินังกาย
ดูบรรยากาศที่วัดนะครับตอนนี้
กัมมังวาจากั
อยู่ที่งาน โกนผมนาคครับ
มมังปทาคินังป
วันนี้นะครับก็ก่อนนะครับ
ทาคินังมโนกัมมังป
ลงก่อนนะครับ
ณิ ทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตา เต ปะทักขิเณ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวัง วิชโย โห
บรรยากาศนะครับของนาค
ชยา สุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเล อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโม
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดี มีความสุขทุกคนนะครับ
สุป